สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบุญเติมหลอยซี่ Channel
Channel
เหรอ
ครับ
วันนี้กินผลไม้แล้วกันเพราะว่า ช่องเฮียตั้มอ่ะผมกินข้าวมาเยอะละ วันนี้กุ้งใช่ไหมช่องเฮียตั้ม
กุ้งปลาร้าใช่ไหม
แม่นโคตรเผ็ดอ่ะ
ถามก่อนว่าทำไมมันเหลืองหมดเลยล่ะ
อ้าวไม่รู้ผมเจอตลาดผมก็เจอแต่เหลืองๆนะเนาะแต่ไม่ชอบสายเหลืองนะ
นี่กำลังจะถามว่าสายเหลืองไหม
<laughs> แน่ผมรู้ว่าคุณเล่นมุกอะไร
<laughs>
เอาเลย รอช้า
เดี๋ยวลองบักมี่ก่อนเลยมันจะ
อืม
คือไหม
อืม อันนี้ภาษาอีสานเขาเรียกว่าบักนัดใช่ไหม บักนัด บักมี่ มีบักปอบ ไม่ใช่
เออ ยอมมันนึง
อืม
เห็นเป็นช่องมันไงถ้าเป็นช่องเราไม่ยอม
อืม อืม เดี๋ยวเราเอาอันใหญ่นะ
อันใหญ่เหรอ
ข้าวโพดฝักใหญ่
เออ อืม
อือหือ
ได้
อือหือ อือหือ
ยกให้เลยข้าวโพดอ่ะ
อืม ไงเหนียวไหม
จริงๆไม่ได้อยากมาช่วยถ่ายนะคือหิวเข่า
อืม หิวอ่ะ
ก็เลยถือโอกาส
นี่มันไม่ใช่เขา มันคือผลไม้
ก็ลังนั่นแหละไม่ใช่เข่าก็กินแทนเข่าได้
<laughs> อืม อ้าวงง
สวัสดีครับผมลุงต่ายสายปั่นครับ
อ้าว
ไม่ให้แนะนำตัวเลย
อ้าวเหรอ
คุยมาตั้งนาน
ลืม เออ
คือ
อืมหวานมากเลยแบบนี้
พอใส่เสื้อลิเวอร์พูลเข้ากล้องเลยหน้าเหมือนทิศสมปองเลยเว้ย
ดีมาก
เจ๋วเลยอีหนู
ดีมาก
มาครับมา กินมังสวิรัติกับ
อืม
บุญเติมหลอยสี้
อืม
อะไรวะ
ให้ดูเหรอ เออ
ข้าวโพดเน่าเหรอไม่เหม็นแท้เมื่อกี้
อืมไม่เน่าบ้า
ไม่เน่า
หอมด้วยกัน
<laughs> ได้
อืม
รสชาติก็เหมือนสับปะรดอยู่นะ
อืมคล้ายๆบักมี่เหรอ
อันนี้บักมี่
อ๋อ
เออ
อันนี้บักนัด
เนี่ยบักบ้า
บักปอบนะ
หายกัน
อืม เป็นไงมาถ่าย MV เป็นไงบ้าง
ก็เป็น MV แหละถ่าย MV จะเป็นซีรีส์ก็ไม่ได้
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
หนุกดิ
งก
ไปอาศัยกินข้าวกล่องกอง
อืม
ก็เลยสนุก
ใครเลี้ยง
ทีมงานเขา
อืม
หอมป่ะ นี่หอม มักมี่กำลังได้ที่
อืม
หอมมาก
อือฮึ อืม อือหือ
ได้นะ
ข้าวกล่องเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ซื้อ
อ้าวไม่บอกซื้อเขาซื้อมาเลี้ยง
ก็เขาซื้อไงแต่เราไม่รู้ราคาไง
อ๋อ แล้ว
แล้วไม่ไปอ่ะ
เลิกกองไปไหนต่อผมไม่ว่างผมเฝ้าหม้อ
แล้วกองไปประชุมงาน
อ๋อ
ประชุมต่อ
อืม ประชุมต่อย้อนเหรอ
ร้าน ประชุมในห้องประชุมสิ
อ๋อ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่มีหลุดอยู่แล้วทางนี้น่ะ
อืม อืม
เพลงอะไรไม่รู้ลืมชื่อแล้วเดี๋ยวเพลงออกแล้วจะบอก
อืม ออกวันไหน
ไม่รู้ จะออกแล้วจะบอก
อืม
แต่ว่า อันเนี้ย ค่อยว่ากันแต่จะมีเพลง หนึ่งที่ผมจองบุญเติมนะครับเป็นพระเอกคู่ครับ พอเยี่ยมไอดอลหลังครัว คือเพลงท่าหมา
อืม
เตรียมไว้แล้วเตรียม location เตรียมรถสปอร์ตเตรียมสาวๆไว้ให้แล้ว
นี่เดี๋ยวถ้าหมายังมี MV เหรอ
มีดิ
มีเหรอ
ล็อกคิวเลยต้องบุญเติมเท่านั้นเพราะว่าอะไรค่าตัวไม่แพง
อืม
เท่านั้นเองไม่มีอะไร
อืมโอเค
แพงไหม
ไม่เอา หม้อเดียว
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อืม
บ้าเปล่า
เอาดิ
ไม่เอาฟันไม่ดีทำอย่างนั้นไม่ได้ นี่คนหรือเครื่องจักรเนี่ยทำไม ทำลายล้างข้าวโพดได้เร็วมากเลย
กินกินกิน อ่ะ
จริงๆอะถ้ามาเป็นฟักเนี่ย ไอ้ดีไม่ถนัดต้องมาเป็นใบ
อืมใช่ไว้นาง
วันดีคืนดีใบที่ต้องการเขาขาดเนี่ยเขาก็จะเอาใบตองเนี่ยไปต้ม ระวังเด้อ
บ้า ใบตองมาห่อ ห่อใบถึง รักษาเก็บ
ใบตองห่อใบทีหนึ่งรักษาสภาพ
อืม
ความสดของใบ
อืม
ได้ บักมี่ อย่างแซ่บเลยพี่น้องเลย
ข้าวโพดแซ่บกว่า
ฮะ โอ้ดูท่ากินยังไงก็แซ่บบุญเติมเลย
อืม อืม
เวลาเขากล้องก็บุญเติมเหมือนทางมาลายอ่ะ วันหลังมาทำตัวให้มันดำหน่อยดิเฮ้ย
ดำ นี่ดำแล้ว
ดำอีกมันไม่สมกันเนี่ยเห็นไหมนี่มันไม่ใกล้กันเนี่ย
อืมผมว่าผมดำเยอะนะ
หรือผมต้อง
คนไปดูในกล้องเนี่ยผมดำโคตรเล่เลย
ตัวไหนที่ดำไม่มีหรอก
โอ้ยปอบไม่มี
ไม่มีใครเคยถ่ายให้บุญเติมดำดอก
กล้องแคนนอนมึงอะ เอาซะเละเลย
อันนั้นเขาปรับแสง
ปรับบ้าปรับได้แค่นี้เหรอ
คือตั้งใจให้มันปรับอย่างนี้ไง
อ๋อ
ทดสอบดูถ้าบุญเติมหน้าดำจะเป็นยังไงเฉยๆ
มันต้องใจเกิน
ก็ฝากติดตามผลงานบุญเติมเล่น MV บ้าง เพลง cover บ้างเพลงเจ้าของกำลังแต่งให้อยู่
แต่งวันไหนแล้วแจกการ์ดยัง
เดี๋ยวรอเพื่อนเจ้าบ่าวก่อนไปเล่นที่อื่นโดนคงไป
อืม อืมอืม อืม
ไม่รู้หรอกเดี๋ยวจะกินแต่บักมี่กับบักนัดนี่นะ
อืม
มันถึงจะ เข้าข้าวโพดมันไม่แซ่บมันกินยาก
ขอโทษครับ มันจะขำ แสงลงเยอะนะ
แข็งได้อยู่
ไหนมาหันไปดู อือหือ นี่แหละสว่างตรงขนมก็โอเคแล้ว
อ้าว เอาเจ้าแต่คนเดียวนี่ เจ้าแต่คนเดียวเลยเลย
อืม
โอ้อะไรวะ
เออ
ได้อยู่ บอกนี่
อืม
แต่ว่าเอาไปให้ ไม่ใช่สีกินไม่ได้นะ
อืม เนี่ยสิทำไมเขาไม่ชอบเขามามักบักมี่
ส่งให้นั่นนี่
ผมว่าเขามามักบักตั้มมากกว่ามั้ง
นักดิเขา
บอ
บอกมักบักเติมนี่แหละ
โอ้ขอโทษครับ อืม ตีกันเองแล้ว
มาพี่น้องมาเด้อ แต่ ฉันว่าพวกแกมาไม่ทันดอกมันจะหมดก่อน
อืม อ๋อนั่งกินแล้วผมอิ่มแล้ว
ลาเลยมั้ย
ลาบ้าไม่ได้ว่าเจ้า โอ้โห ปิดกล้องด้วยปิดกล้องด้วยเหรอ
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
ปิดกล้องด้วยเหรอ ปิดด้วยเหรอ
เอ้าเจ้าของช่องมาปิดเองดิ
มาปิดหน่อยเหรอ
และสำหรับคลิปนี้นะครับช่องลุงต่ายนะหำเอ้ย ช่องบุญเติมหลอยซี่นะครับก็ กราบขออภัยในกิริยาที่มันไม่ดีที่มันล่วงเกินที่มัน สะทุนถอย นะครับ เสียงเมื่อสักครู่นี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่กำลังจะให้เขาใส่
เอฟเฟกต์มี
เด้อ ใส่เอฟเฟกต์ด้วยนะ
เดี๋ยวเอฟเฟกต์มีกากออกไหม
เดี๋ยวเช็คก่อนไม่มีนะมีแต่สะเก็ดบ้าเปล่า
คำพูดใดวาจาใดการทำที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยสวัสดีก็กล่าวว่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ